ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะ ก็นำทีมลงพื้นที่เยี่ยมชมการเลี้ยงปูนาขาวที่ตำบลวังวนอำเภอกันตังค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะนำทีมส่วนราชการลงพื้นที่เยี่ยมชมการเลี้ยงปูนาขาวของนายวิทยาธนากรเจริญณบ้านเลขที่137/1หมู่เตเซตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัด โดยการเลี้ยงปูนาขาว โดยประมงจังหวัดก็ได้เสนอโครงการดังกล่าวเข้ามาในปี 2566 ซึ่งทางจังหวัดก็ได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งอยู่เดิมแล้ว แล้วก็มีบ่อเลี้ยงกุ้งอยู่ให้ทดลองเอาปูนาขาวไปเลี้ยงในกลุ่มที่ทดลอง 5 อำเภอสำหรับกลุ่มของนายวิทยาก็พบว่าประสบความสำเร็จมาค่ะ ในช่วง4 เดือนก็ได้ผลผลิตปูตัวใหญ่คุ้มค่าต่อการลงทุน ซึ่งคุณสมบัติของปูนาขาวนะคะ ก็จะมีเนื้อหวานร้อย และก็เป็นที่ต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นค่ะทางจังหวัดก็เลยมองเห็นว่าการสนับสนุนลงทุนให้เกษตรกรที่จะเปลี่ยนจากบ่อกุ้งรากเป็นบ่อเลี้ยงปู น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรที่มีอาชีพให้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็มองว่าจาก5รายนำรองในปี 2567 ก็จะทำให้ประมงจังหวัดดำเนินการต่อยอดให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อขยายผลให้กับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงปูนาขาวต่อไปนะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่คนนิยมบริโภค ส่วนเรื่องของการตลาดเนี่ยตอนนี้ก็มีร้านอาหารที่รับซื้อปูนาขาวอยู่แล้ว เพียงแต่ตอนนี้ผลผลิตปูเนี่ยไม่เพียงพอที่อีส่งขาย
อืม
บางร้านเนี่ยถึงก็ต้องติดต่อมาจองกันถึงหน้าบ่อเลยนะคะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งราคาก็ค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นเรื่องของตลาดท่านผู้ว่าบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
ไม่ต้องห่วง
เป็นห่วงตอนเดียว
ไม่ต้อง นี่เขานำรองนะคะ ปี 2566 เนี่ย 5 รายหลังจากนี้ก็จะมีการส่งเสริมอย่างจริงจังในปี
ใช่
67 นะคะ พี่น้องเกษตรกรที่มีการด้านนี้อยู่แล้วก็อาจจะได้ขยายกันต่อไปนะคะ
เออ
ต่อไปนี้ก็อาจจะมีเยอะขึ้นใช่
จากบ่อร้าง ถูกต้องจากบ่อร้างเป็นบ่อเลี้ยงปูนะคะ ในการที่จะสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนเราตอนนี้ต้องไปเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะพอจะไปนึ่งปูนาขาวจิ้มกันเป็นอาหารเที่ยงวันนี้
ค่ะ ไอ้ยะ <laughs> ค่ะ
นะคะ วันนี้เวลาของพี่รามคำข้าวแมทแล้วค่ะสมบูรณ์น้องด้านพร้อมโดยทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ